สวัสดีค่ะเช้านี้แม่ดามาวัดป่าห้วยบงนะคะพอดีมาถึงตลาดแวะซื้อแจ่วบองนะคะเพราะว่าแม่ดาไม่ได้ตำแจ่วมาค่ะ มีหน่อไม้ต้มแต่ว่าไม่มีแจ่วบอง ได้แจ่วบอง
นั่นค่ะตะกร้านะคะ
อ๋อ มีแจ่วบอง
มีแมงดาก็มีแมงดาจ้ะ
อันนั้นเริ่มแมงดาค่ะ
อันนี้เขาเขียนไว้อยู่ค่ะอันนี้
แจ่วบองอ๋อ เขาพูดไปบ้านค่ะ
10 บาท
10 บาทแล้ว เออเอาแมงดา
อันนั้นพริกค่ะ
แจ่วบอง10 บาท แล้วก็เอา แล้วมีอะไรนะ
อะไรคะ เยอะได้ยังมัสลีก็มีเด้อพวกตำสลี
ของหวาน
ของหวานมีค่ะมีของหวานไหมคะ เป็น3เป็น5 5 5 5 6 5จ้ะ
วันนี้มีกับ
จ้ะนี่มีอยู่ค่ะแต่ว่านี่มันตี
ใจมาจังหวัด
40ค่ะ
ไปค่ะได้แล้วนะคะของหวานนะคะ กับเจียวบองนะคะ พระมาแล้วนะคะ วันนี้ มาตักบาตรอยู่ที่วัดบ้านสรศรีนะคะ
มาดูว่าใครมาใส่บาตรด้วยนะคะ วันนี้
ขนาดมันพาอยู่ค่ะ
เออ ไปตลอดตลอด แล้วกันไปเซ็ตนี้นะมานี่ก็คือไปสิก้อน
ไม่ก็ได้ตีไปเช้าได้บัด จะได้ไปเคาะฝาได้
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนสีลิสสะนิจจังวุฑฒาปจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง
สีลิสสะนิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ
พะลัง
พะลัง
พูดแล้วครูบาเอ่ยจากท่านแน่ มาจ้อโดนบ่ท่าน เออ เออมาพอดีเพิ่นไปพูด
แม่ดาก็กลัวจะไม่ทันเนาะทันค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปวัดกันนะคะ มาดู สว่าหมักแตงเด้อพี่น้องเด้อ
ชามาแตง
แบบบ้านเฮาเนาะแบบโบราณเลยเนาะ
แบบโบราณ
เออตอน
ชามาแตงไทย
อันสามาแต่งไทยแบบนี้แล้วเนาะเสื้ออันหอมเสื้ออันนี้
แตงหอมสักไม้
มันสุกแล้วบ่นี่นะหรือมันยังไม่สุก
พอดีเพิ่มเอาซิมซิมซิม
พอดี อุ้ยหอมหอมหอมเอาไม้ขูดเอาได้เนาะเอาไม้ขูดเอาได้พี่น้องเอ้ย แบบนี้แหละสว่าหมักแตง คือแต่แซ่บ แตงกวาสีเพิ่มๆเนี่ย
ส่วนแล้วก็ ตักใส่กำมันตะเก่า
เออได้จะมัน โอ้ยเป็นน้ำมันเลย
เดี๋ยว ต้นเป็น หมูเก็บ
มกมาใหม่
เก็บว่ะ
เออพอดีได้มกใหม่ก็ได้ซื้อเลยพอดี มกหน่อไม้ แม่หมูทอดไข่
เสื้อหมูมันมีหมูมันอยู่ได้
คันผ้าขาวบนติดใส่ถ้วย
เสิร์ฟจาน
นี่
มีหมู
เดี๋ยวใส่ซุ้มหน้าเดี๋ยวนุ่นเออเอาใส่ตั้งหน้า
ได้ถ้วยของมันอยู่ ต้มเส้นไหม ต้มเส้นให้ที่ถ้วยอยู่บ่
บ่ นั่น หลายหลาย
เอาของวางให้ไปตัก ไม่ค่อยเว้าคน มาเลยที่เหลือ ของวางคนเด้อ
เดี๋ยว ใส่ที่อ้วนซ้อนจากนะที่อ้วนก็ที่อ้วน
นี่ตาแล้วของหวานยังไม่เลย
ไปใส่
ไม่ก็ใส่ผักโขมตักไว้ข้างหลัง
ถ้วยนั่นคือขวบก็ได้ออกแล้วนี่
มีได้เดดอก
เอาแก้วยายนุ่น ข้าวโพด บอกแล้ว
โอ้ยจานมาแต่งเนี่ยเอาเสื้ออย่างเลยเสื้อไปยาจานเอามาเลย
เส้นยาจาง
เอาลูก ตำมาแต่ง